สวัสดีฮะ เราอยู่กันในป่าช้า ปกติเราจะบอก ผมจะบอกว่าแมปใช่ปะ แต่นี่วัดสุทัศน์ เปรตโอ้โห ผมไปดีกว่าฮะ อุ้ยอุ้ยนั่นอะไรนะโอ้โหโอ้โห เรามาหนีกันฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะน่ะ อุ้ยนั่นก็เป็ดไอ้ข้างหลังแล้วก็โอ้ มีตัวอะไรตามเรามาปะ นี่มันอะไรวะเนี่ย อุ้ยอุ้ย โอ้โห มันน่าจะโหดมากขึ้นเลยนะฮะ เฮ้ยอะไรอะ ว้าว โห แล้วผมจะออกไงนะ ผมไปดีกว่าฮะ เฮ้ยมันไม่ตามมาด้วย เติงตัง เราไปเอาสวิตช์ดีกว่าฮะเอาสวิตช์ไปแปะ สวิตช์ อู้ โอเคฮะได้2อันละ หุยเป็ดมาเป็ดมาเอา เป็ดมาจังหวะนี้เอา เราหนีดีกว่า มันยิงเป็ดกันใหญ่เลยฮะ จังหวะนี้เราก็รีบเสยดิฮะ เราไปโดของจากศาลาวัดกัน อุ้ยเป็ดไปเร็ววัดโพ เฮ้ยหลบแบบดิจิตอลเป็นไง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเป็ดเป็ด เฮ้ยได้ของดีมาละ เอาเปิดไม่ได้ เอาเฮ้ย เฮ้ย ไม่พระภูมิสารด้วย อู้ไหว้วัดทำบุญ อู้ เฮ้ย ผมไปกันเถอะฮะ ดูเหมือนว่าเป็ดน่าจะกินคน เยอะมาน่าดูฮะ เขาอ้วนมาก เฮ้ย <laughs> มาตีเรา เป็ดตีเราฮะ เฮ้ย กลับมาที่เดิม ไม่ เอา เอา โอ้ย เมื่อกี้เป็ด ล้วงมือเข้ามาฮะ เราต้องหนี อู้ เป็ดมาแล้ว ช่วยด้วยฮะ เฮ้ย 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 เราชะโงกดูเป็ดแป๊บ เฮ้ย แม่มาฮะ อุ้ยอุ้ย สวิตช์ สวิตช์ เอาว่ะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะนะ จุดให้อาหารเป็ด เราจะโดนเป็ดมันซวบเปล่าฮะ อุ้ย แล้วมันก็ขึ้นไปไม่ได้เลยเนาะ อุ้ย อุ้ย ดูเหมือนว่าเรา ลำบากมากในการขึ้น อุ้ย กินของ กินของทั้งหมดเลย งำงำงำ อุ้ย มีคุกกี้ด้วย กินไม่ได้ <laughs> เอากินไม่ได้ฮะ นี่ กินหมดเลย เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ อุ้ย อุ้ย มีคน <laughs> เป็ดเกือบตายเลยฮะ ประตูสู่ขุมนรก สูงจังวะ แล้วหนีกันดีกว่าฮะ อุ้ย อุ้ย เป็ด สงสัยเขาทรมานจริงฮะ เขากินน้ำขุมนรก เฮ้ย หน้าอะไรอะ อ้าว มันคืออะไรวะ แล้วน่าจะถึงจุดสิ้นสุดแล้วฮะ บาย